อันนี้มันหมุดลงไป
ค่ะ เป็นบ่อตะพาบน้ำของคุณพ่อนะคะ
ครับอันนี้บออันนี้อนุบาลตัวเล็กมันอยู่
ของพ่อไมตรี
ครับนี่บอบอละร้อยตัว
รวมรวมทั้ง ตะพาบน้ำทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณพันกว่าตัวแล้วครับอยู่นี่
พันกว่าตัวอันนี้เป็นบ่ออนุบาลเหรอคะ
ครับ ครับเป็นบ่ออนุบาล
ดูตะพาบน้ำ
ครับ เออ
ลึกๆค่ะ
อยู่นี่
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตะพาบน้ำนะคะ
บ่อละร้อยตัว
ตอนนี้การตลาดของพ่อนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องตะพาบ
เป็น เป็นตลาดไทยบ้านตลาด <laughs> ออนไลน์ไอ้คนซื้อไปไปกินแล้วก็ ถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็เขาก็ถามกันแล้วเขาก็ติดต่อกันมา
จำหน่ายยังไงอะคะ
กิโลละ สามร้อยห้าสิบบาทครับ
แล้วแต่ขนาดเหรอคะ
เป็นกิโลครับชั่ง
ตัวเล็กตัวใหญ่ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันครับรวมกันได้เป็นกิโล
แล้วคนที่ซื้อไปเขาไปทำอะไรคะตะพาบน้ำ
ส่วนมากจะไป ไปต้มยำก็มีไปแกงเผ็ดไปผัดเผ็ดทำกับแกล้มอย่างนี้ก็มีมันเป็นอาหารป่าที่หายาก
ทานได้ด้วย หรือไปเลี้ยงไว้ก็ได้
ครับมันเป็นอาหารป่าที่หายาก
แล้วอาหารที่เขากินคืออะไรคะคุณพ่อ
อาหารของผมเลี้ยงหลักๆมันยังไม่เยอะผมอาหารเม็ดอาหารปลาดุกอาหารกบนี่นะ ถ้ามีปลาปลาก็สับๆให้มันกินหอยเชอรี่มันก็กินเหมือนกันแต่แต่
อ๋อ
ทุบให้มันแตกก่อนก็เอาใส่ให้มันกิน
อ๋อ ถือว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็
ครับเลี้ยงนะไม่
ไม่ค่อยตายใช่ไหม
ไม่ไม่เปลืองอาหารเหมือนปลาเหมือนกบ
อืม เรามาดู
อืม
ลูกตะพาบน้ำกันนะคะ เขาว่ายอยู่ตรงกลาง ค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยกำลังขึ้นมา
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
มันก็ชอบหลบคนเวลานี่เวลามีคนไม่ขึ้นง้อยอ่า
เขาจะหลบแดดหลบคนนะคะ
เวลามันขึ้นมาอาบแดด
ได้ยินเสียงเหมือนเราจะให้อาหารเขาก็เลยขึ้นมา
อืม
แล้วก็ลงไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไป กัน อี พี ต่อไปเลยนะคะ